ผลที่เห็นที่ชัดที่สุดก็คือยอดขายเพิ่มนี่ขออนุญาตพูดแบบบ้านๆนะ เพิ่มหลายเท่าไม่กล้าพูดมากเดี๋ยวสรรพากร <laughs> ถามว่าทำไมยอดขายเพิ่ม ก็เพราะว่าคนที่เขาเห็น ad ของเราทาง Google อ่ะเป็นคนที่ต้องการสินค้าและบริการของเรา ชื่ออิมค่ะ วรินทร์พรรณ์ ตันติวัตนะค่ะ เป็นครูสอนข้อสอบ IELTS ค่ะ ซึ่งเป็นข้อสอบวัดระดับภาษาอังกฤษสำหรับเรียนต่อตรีโทเอกย้ายไปทำงานต่างประเทศค่ะ อาจจะต้องเท้าความนิดนึงว่าก่อนที่อิมจะมาเปิด Website ielts4thai.com ก่อนหน้านั้นเนี่ย อิมสอนหลายอย่างมาก ต้นปี 2016 เนี่ย อิมได้ทดลองจัดสัมมนา Business English ด้วยตัวเอง ตอนนั้นกด Boost Post ในมือถือเลยจ้า ง่ายๆค่ะ กับพี่มาร์ค ใช้เงินไปหลักพันนะคะ คนเต็มสัมมนาใน 3 อาทิตย์อะ เราก็เลยมีความทรงจำ ฝังแน่นอยู่ว่า Facebook มันง่ายจริงๆนะคะทีนี้ผ่านมาช่วงกลางปี 2019 อิมก็ลอง boost อีกเหมือนเดิมพฤติกรรมเดิมเอามือถือมา กด boost post ค่ะ เราเกิดความมั่นใจไงคะ เราใส่เงินไปประมาณ 30,000 ไม่เกิดผลใดๆ ก็คืออิมได้รับการติดต่อนะจากผู้สนใจเนี่ยเข้ามาอย่างล้นหลามนะคะ มาสอบถามว่าอิมมีสอน TOEFL ไหม หรือสอนภาษาอังกฤษแบบ general สนทนาทั่วไปไหม ก็เลยผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนี้ คือคนเห็น ad เราเยอะมาก แต่คนที่เห็น ad อะไม่ใช่คนที่ต้องการเรียนติวข้อสอบ IELTS ค่ะ อิมก็พิจารณาในระดับเบื้องต้นว่าธุรกิจของอิมอะน่าจะเหมาะสมกับ Google อิมก็เลยไปลงเรียน Google กับอาจารย์เบิร์ดเลยค่ะ มี 3 ประเด็นหลักที่อิมพิจารณานะคะ เนื่องจากอาชีพอิมก็คือเป็นผู้สอน ประเด็นที่ 1 ก็คือเนื้อหาถัดมาอีก 2 ประเด็นเนี่ยก็คือหลักสูตรของผู้สอนสไตล์การสอนของผู้สอนท่านเนี้ย อิมชอบหลักสูตรของอาจารย์เบิร์ดเนื่องจาก อาจารย์ไม่ใช่แค่ว่ามาสอนทฤษฎีเป็นแบบดุนดุนดุน แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ยังไง มีการให้ทำการบ้าน มีการมา feedback กัน มันเป็นการนำทฤษฎีมาปฏิบัติจริง แล้วก็วัดผลกันจริงๆ ภายในคอร์สไปเลยว่ามันได้ผลมากน้อยแค่ไหน ในเรื่องที่ 3 ก็คือสไตล์การสอนของครูผู้สอน ภาษาที่ครูผู้สอนใช้ในการสื่อสารเนี่ยเป็นภาษาที่เข้าใจง่าย คืออิมรู้ตัวเองว่า ในเรื่องของการตลาดออนไลน์ของอิมเนี่ยคือติดลบ แล้วก็ต้องเลือกคนที่เขาสื่อสารแล้วมันเข้าใจง่าย ซึ่งอิมดูคลิปอาจารย์เบิร์แล้วอิมเข้าใจอะเราก็เลยมีความมั่นใจว่าโอเค เราเรียนกับคนเนี้ยรู้เรื่อง ให้ดูคลิปปูพื้นฐานที่อาจารย์บอกให้ดูนั่นแหละ ถ้าอาจารย์สั่งอะไรในคลิปปูพื้นฐานแล้วก็ให้ทดลองทำไปด้วยค่ะ มันก็มีเหตุการณ์ตลกๆนะที่เกิดขึ้นกับอิมอ่ะก็คือเพื่อนอิมอ่ะที่อิมแนะนำให้ไปเรียนกับอาจารย์เบิร์ดอ่ะมาติวกับอิมก่อนที่จะไปเรียนกับอาจารย์เบิร์ดนะคือติวปูพื้นฐานก่อนไปเรียนกับอาจารย์เบิร์ดวันแรก เพราะว่าอิมก็จะบอกทุกๆคนที่อิมแนะนำให้ไปเรียนกับอาจารย์เบิร์ดว่าคือคอร์สเนี่ยไม่ใช่คอร์สที่เข้าไปนั่งชิลๆนะ เข้าไปวันแรกวันที่2คือเราต้องพร้อมลุยเลย ถ้าเราไม่มั่นใจอะว่าวันแรกเราจะแบบ ฮึดสู้แบบพอไหมอะไรเงี้ย ก็คงจะต้องดูคลิปปูพื้นฐานให้แน่นๆก่อนค่ะ หรือไม่ก็ถ้ารู้จักศิษย์เก่าก็ให้ศิษย์เก่าช่วยติว <laughs> ปูพื้นฐานก่อนได้ค่ะ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือความหนักของคอร์สไม่รู้เป็นคนซาดิสหรือว่านะ ชอบความเข้มข้นของคอร์สค่ะ คืออิมสามารถพูดได้เลยอะเนื่องจากตัวอิมเป็นคนที่ไปสัมมนามาเยอะนะคะ สัมมนาของอาจารย์เบิร์ดเป็นสัมมนาที่ประทับใจมาก เนื่องจากไม่ใช่แค่เนื้อหาดีอย่างเดียว แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์เบิร์ดมีมากกว่าสัมมนาทั่วไปอะก็คือบรรยากาศระหว่างสัมมนา ไม่ใช่แค่เราฟังสิ่งดีๆเฉยๆ แต่อาจารย์เบิร์ดจะมีเวิร์กช็อปแทรกให้เราได้ลองปฏิบัติจริง และเวิร์กช็อปเนี่ยไม่ใช่การที่อาจารย์เบิร์ดตั้งตุ๊กตาสมมติธุรกิจขึ้นมาอาจารย์ไม่ได้ทำแบบนั้น อาจารย์ให้เราอะปฏิบัติจริงเลยกับธุรกิจของเราเอง ให้เราคิดเลยว่าเนี่ยเนื้อหาที่สอนไปเมื่อกี้ตอนนี้ประยุกต์เลยซิกับธุรกิจของคุณเอง แล้วอาจารย์ก็ feedback เลยว่าตรงไหนดีอยู่แล้ว หรือตรงไหนยังไม่โอเค ตรงไหนต้องเปลี่ยน เป็นการเรียนจากการแก้ไขปัญหาไปเลย แล้วก็อิมไปเรียนคอร์ส Google แบบคอร์สสดกับอาจารย์เบิร์ตเราจะไปเจอคนที่เป็นมือใหม่เหมือนเรา คนที่เป็นมือกลางมือเก่าคือเขาเก่งกว่าเรา การที่เราได้ไปเห็นน่ะว่าคนที่เก่งกว่าเราก็ยังมาเรียนน่ะ มันยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าถ้าเราเป็นขั้นต้น แล้วเราทำไปได้ระดับหนึ่ง เราก็สามารถกลับมาเรียนกับอาจารย์คนเดิมเนี่ยแหละ เพราะอาจารย์ก็ยังสอนต่อไปได้อีก คืออาจารย์สอนได้หมดอะมือใหม่มือกลางมือเก่า หลายคนอาจจะเจอปัญหามาว่าไปสัมมนานี้มา และสัมมนาเนี้ยมันตอบโจทย์เราแค่ขั้นต้น พอเราสำเร็จขั้นต้นไปแล้วอย่างเงี้ย เราจะไปต่อระดับกลางระดับสูง อ้าวสัมมนานี้ติวเตอร์ที่เราถูกใจคนนี้ เขาไม่สามารถต่อยอดให้เราแล้วอะแต่สำหรับอาจารย์เบิร์ดก็คือต่อยอดไปได้จนระดับสูงเลยอะเพราะว่าอิมเห็นขนาดโปรแกรมเมอร์ขนาดเอเจนซี่เองที่ตัวเขาเองเป็นระดับสูงแล้วอะก็ยังมาเรียนยิง Google Ad กับอาจารย์เบิร์ดเลยอะค่ะ ผลที่เห็นที่ชัดที่สุดก็คือยอดขายเพิ่มนี่ขออนุญาตพูดแบบบ้านๆนะ เพิ่มหลายเท่าไม่กล้าพูดมากเดี๋ยวสรรพากร <laughs> ถามว่าทำไมยอดขายเพิ่ม ก็เพราะว่าคนที่เขาเห็น ad ของเราทาง Google อ่ะเป็นคนที่ต้องการสินค้าและบริการของเรา พอถ้าเราไปยิง ad แบบกว้างๆและมีคนที่เขาไม่ได้ต้องการสินค้าและบริการของเรามาเห็น ad เราเข้ามาในเว็บเรา เราก็เปลืองงบและมันก็ไม่เกิดยอดขายนี่แหละค่ะสิ่งที่เห็นผลเยอะที่สุด แล้วก็ลักษณะของคนที่ติดต่อสอบถามเข้ามา เป็นคนที่ต้องการเรียน IELTS ไม่มีแล้วมานั่งถามว่าแบบสอน TOEFL ไหมสอน CUTEP ไหมเว็บนี้อย่างเงี้ย การวัดผลโฆษณา Google นะคะ เป็นประโยชน์มาก เพราะว่าคนทั่วไปที่ไม่มีพื้นฐานเนี่ย ซื้อ Google Ad ก็จะคิดแค่ว่า Search เจอหรือไม่เจอ Search เจอแล้วเราขึ้นอันดับไหน ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะสิ่งที่อาจารย์เบิร์ตเน้นย้ำตลอดในเรื่องของการวัดผลโฆษณาเนี่ยสำคัญมาก การวัดผลพูดบ้านๆก็คือ คนที่คลิก ad ของเราเข้ามาแล้วเนี่ยเขาซื้อสินค้าของเราไหม หรืออย่างน้อยเขาโทรมาสอบถามไลน์มาสอบถามกับแอดมินของเราไหม ซึ่งอาจารย์เบิร์ตจะเน้นในจุดนี้มากๆ และทำให้เราสามารถปรับปรุงโฆษณาต่อไปได้ว่า อุ๊ยแคมเปญนี้ conversion ดีอย่างเงี้ยผลลัพธ์ดี เราก็ไปเพิ่มเงินตรงนั้น แล้วมันก็จะทำให้รู้ด้วยว่าอ๋อวัดผลแล้วแคมเปญนี้ไม่ดีแคมเปญนี้เปลืองเงินอย่างเงี้ย เราก็จะได้ปิดมันไปค่ะ คือการวัดผลของอาจารย์เบิร์ตนี่วัดระดับแบบลึกมาก ดูแต่ละ keyword ดูแต่ละ ad group แล้วไปหา Search Term อีก แล้วก็ ใครเก่ง Google Ad ธรรมดาแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ยังมีคอร์สต่อเนื่องไปอีกก็คือคอร์ส Analytics ที่ตอบโจทย์คือตั้งแต่คุณต้นทางมาจนปลายทางอะระดับต้นกลางสูงก็คือเรียนกับอาจารย์ได้หมดค่ะ ก็ขอแนะนำว่าใครที่ทำธุรกิจอยู่และอยากจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองให้คนที่เขาอยากจะใช้สินค้าและบริการของคุณแต่เขายังไม่รู้จักคุณให้เขาเจอคุณสักทีก็ให้มาเรียนคอร์ส Google ค่ะแล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็นคำแนะนำพิเศษก็คือใครที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วตัวเองงานเยอะๆอย่ามาเรียนคนเดียวให้นำลูกน้องมาเรียนด้วยเพราะถ้าคุณพอจะรู้อยู่แล้วว่าพอคุณกลับไปคุณอาจจะทำการบ้านในคอร์สเสร็จนะในระยะเวลาที่อาจารย์เบิร์ตให้แต่หลังจากนั้นน่ะที่คุณต้องไปเคลียร์งานอย่างอื่นที่โรงงานหรือไปพบปะลูกค้าอะไรก็แล้วแต่ว่างานการตลาดออนไลน์มันต้องอัปเดตเรื่อยๆไงคะก็อาจจะต้องให้คนในองค์กรนะหรือแม้กระทั่งให้ฟรีแลนซ์ที่เราไปจ้าง <laughs> มาเรียนกับอาจารย์เพื่อที่ว่าเวลาสั่งงานจะได้สั่งให้ง่ายว่าทำตามอาจารย์เบิร์ต <laughs> มากันทั้งทีมอ่ะเราจะได้คุยภาษาเดียวกันในทีมด้วยอย่างเงี้ยก็จะง่ายขึ้นกับองค์กรค่ะ